Top of the World ในสัปดาห์นี้นะครับ ชวนคุณไปเที่ยวงานเทศกาลหน้ากากที่เวนิส ประเทศอิตาลี ตระการตาด้วยชุดแฟนซี ที่สวยงามหลากสีสัน ร่วมสนุกกับบรรยากาศที่ครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องไปสัมผัสให้ได้ พาคุณข้ามฟากไปที่ประเทศจีน ท่องไปในเส้นทางสายไหม เส้นทางสายวัฒนธรรม อารยธรรม และศึกสงครามที่ยิ่งใหญ่ เยี่ยมชมสุสานจินซี ตามรอยเส้นทางพระถังซัมจั๋งเดินเล่นที่ป้อมปราการเจียยู่กวาน และไม่พลาดกับภูเขาสีรุ้งที่จางเย่ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ เวลา 10:30 น.วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ หลายท่านก็น่าจะลุ้นกันอยู่ว่าบ่ายนี้ จะรวยหรือจะถูกกินนะครับ เพราะวันที่ 16 กันยายนอยู่พี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ วันที่ 16 กันยายนเป็นวันที่ประชาชนคนไทยเนี่ยก็จะลุ้นกันอยู่ว่าจะถูกรับประทาน
หวยหรือเปล่า อ่า
หรือจะรับประทานหวย ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยพูดจริงๆนะพี่ตะเกิงเอาเข้าจริงเนี่ย ผมซื้อลอตเตอรี่กระดาษเนี่ยไม่ลงเลย
อ่า
ผมก็ยังแปลกใจซึ่งลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันกลไกทางการตลาดเนี่ยมันไม่เหมือนเศรษฐศาสตร์ที่เราเรียนเลย คือมันออกแอปเป๋าตังซื้อลอตเตอรี่ได้เนี่ยในราคา
ครับ
80 บาท มันควรจะทำให้ความต้องการที่จะซื้อลอตเตอรี่ มันราคาเกินราคาเนี่ยมันลดลง แต่ว่าในขณะเดียวพอ 80 บาทออกเนี่ยมันเหมือนพวก ผู้ทรงอิทธิพลทางการสลากกินแบ่งเนี่ยก็เลยประชดขึ้นราคามั้งเดี๋ยวนี้ที่เราไปเจอแบบ3ใบขาย350อย่างเงี้ย
ขายได้ไหม
ไม่ทราบแต่ผมไม่ซื้อนะผมไปเจอผมก็จะบอกคนขายโอ้โหแพงจังไปซื้อเป๋าตังดีกว่า
คือแสดงว่าเขาขายได้
แต่เขาขายได้ไงผมถึงบอกว่ามันลอตเตอรี่เนี่ยเป็นอะไรที่เอากลไกทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมาจับไม่ได้เลยเรื่องของโชคลาภเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ
อืม <laughs>
demand supply จริงๆ
ใช่มันเป็นความเชื่อนะถือกระดาษดีกว่าถือเป๋าตังค์
แต่ว่า เอาสมัยนี้ผมก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่ซื้อลอตเตอรี่กระดาษแล้วเพราะว่าทำใจไม่ลงคือถ้า80 บาทไปซื้อราคา100เนี่ยผมยังพอรับได้แต่บางทีมันเด้งไปเป็นแบบใบละ140 150เนี่ยผมเริ่มรับไม่ค่อยได้ก็เลยแบบก็เลย
ครับ
เป็นลูกค้าประจำของเป๋าตังนะเชื่อว่าผมจำว่าเป็นลูกค้าประจำไม่ใช่หวังอะไรมากนะเพียงแต่ว่าคือคนเราอ่ะผมก็คิดว่าถ้าเรามีโชคนะ
เออ
ถ้าเราไม่เปิดประตูเอาไว้บ้างเนี่ยโชคมันไม่รู้มันจะวิ่งเข้าประตูไหนไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะซื้อไว้งวดหนึ่งเนี่ยจำนวนหนึ่งบางงวดก็10ใบ20ใบ จำนวนหนึ่งก็เยอะอยู่นะแต่ว่าเพื่อให้มันมีช่องทางเผื่อว่าดวงมันมีเนี่ยมันจะได้มีทางเดินให้ดวงมันเข้ามาหาตัวเราถ้าเราไม่ซื้อเลยมันก็ไม่เปิดประตูดวงอ่ะ
ครับ
ก็ไปเรื่องกันได้ตอนที่ออกอากาศอยู่เนี่ยเป็นช่วงที่ผมออกทริปของ Around the World
ครับ
ไปนั่งเรือสำราญก็คือเรือ Regal Princess เนี่ยวิ่งรอบสหราชอาณาจักรอังกฤษคือเวลาเราพูดถึงอังกฤษเนี่ยถ้าเรียกให้เต็มเนี่ยมันคือสหราชอาณาจักรอังกฤษซึ่งประกอบไปด้วย4ประเทศก็คือประเทศอังกฤษหรืออังกฤษที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับประเทศไอร์แลนด์เหนือ
อืม อ่า
ประเทศสกอตแลนด์แล้วก็เวลส์
ครับ
นะครับก็คือนี่คือสหราชอาณาจักรอังกฤษเรือที่เราไปเนี่ยก็จะวิ่งรอบสหราชอาณาจักรอังกฤษแล้วก็จะโผล่ไปรัฐเล็กๆรัฐหนึ่งก็คือชื่อว่า Channel Island ซึ่งเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษก่อนจะตีกลับเข้ามาที่ลอนดอนเป็นทริปที่ค่อนข้างยาว
อืม ครับ
นะครับที่ออกอากาศอยู่ นะแล้วก็เดือนตุลาพฤศจิกายนเราจะเริ่มมีทริปชุกชุมแล้วเพราะว่า
หน้าหนาวแล้ว
มันเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี
ครับ
ตรุษญี่ปุ่นเดือนกันยาตุลาเราก็จะเริ่มมีทริปไปใบไม้เปลี่ยนสีเยอะอย่างเช่นที่เรียนคุณผู้ชมไปเมื่อ2สัปดาห์ก่อนของญี่ปุ่นเราก็จะมีใบไม้เปลี่ยนสีที่ฮอกไกโด
อืม
ไปเหนือสุดเลยของฮอกไกโดที่วากาไน
ครับ
เป็นจุดที่อยู่เหนือสุดสามารถมองเห็น พื้นแผ่นดินของประเทศรัสเซียได้เป็นพื้นที่ที่เดินทางนั่งรถขึ้นไปค่อนข้างยาวก็แวะขึ้นไปแวะเที่ยวไปเรื่อยๆ
ครับ
ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติไดเซสึขึ้นไปชมวิวบนยอดเขาใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆไปจนถึงวากาไนแต่ว่าเพื่อความสะดวกสบายขากลับจากวากาไนเนี่ยเราบินในประเทศ
ครับ
ย้อนมาลงที่ซัปโปโร
อันนี้เดินทางมาไหน
เดินทางวันที่ 22 กันยายนเนี่ยอาทิตย์หน้าแล้ว
อาทิตย์หน้าแล้วนะ
ถ้าจะไปเนี่ยก็ต้องโทรเลยเดี๋ยวนี้แล้วก็จะมีทริปที่ไปทริปหนึ่งอันนี้ก็ต้องรีบจองเพราะที่ถัดไปละก็คือวันที่
จองวันนี้แล้ว <laughs> ครับ
29 กันยายนนั้นเป็นทริปฮอกไกโดไปเที่ยวชิเรโตโกะแต่ว่าถ้าจะมีเวลาคิดหน่อยเนี่ยก็คือไปที่ Japan Alps Japan Alps เนี่ยจะเดินทางวันที่
ครับ
12 ถึง 18 ตุลาคม Japan Alps ก็จะเป็นทริปยอดนิยมเลยนึกถึงญี่ปุ่นนึกถึงภูเขาที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนึกถึงว่าที่ดังๆก็จะมีภูเขาไฟฟูจิแล้วก็
อืม ครับ
Japan Alps ทริป Japan Alps นี่ก็จะเป็นที่ที่ไปดูได้ทุกฤดูหลังฤดูหนาวก็จะไปดูกำแพงหิมะที่ Japan Alps ใบไม้เปลี่ยนสีที่ Japan Alps ก็จะสวย
อืม
วันที่ 12 ถึง 18 ตุลาคม แล้วก็อีกทริปหนึ่งของใบไม้เปลี่ยนสีก็คือทริปที่ไปเที่ยวเกาะโกโตะเกาะโกโตะเนี่ยหลายคนยังไม่รู้จักว่าอยู่ที่ไหนเกาะโกโตะเนี่ยจะอยู่ตรงใต้สุดเลยนะของญี่ปุ่นก็คืออยู่ใต้สมมุตินึกภาพของเกาะคิวชูเนี่ยก็คือจะมีนางาซากิอยู่ทางใต้ใต้ลงไปจากนางาซากิอีกนั่งเรือออกไปอีกประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยจะมีเกาะเป็นหมู่เกาะเรียกว่าหมู่เกาะโกโตะซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วไปเนี่ยยังไปไม่ถึง
อืม ครับ ฮะ
เราเรือก็จะสรรหาสถานที่ท่องเที่ยว สวยๆให้เดินทางไปก็จะเป็นหมู่เกาะโกโตะที่จะไปเที่ยวที่นั่นซึ่งมันจะเป็นแหล่งของอาหารทะเลแต่หลายคนก็เอ้ยตอนนี้มันมีข่าวสะพัดไปหมดเรื่อง
<laughs> กัมมันตภาพรังสี
อ้าวแต่มันอันที่หนึ่งคือมันไกลกันมากฟุกุชิมะเนี่ยมันอยู่ทางเหนือมันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ในบริเวณเกาะฮอนชูอยู่เหนือโตเกียวขึ้นไป นะครับ
แต่ทำไมจีนเขาอยู่ห่างเขาถึงไม่ให้เข้า
ไม่เขาจีน เขาแบนเรื่องของการนำเข้าปลา
อ่า
จากญี่ปุ่นเขาเกรงเรื่องของสารตกค้างในปลาซึ่งมาจากน้ำที่ปล่อยจากฟุกุชิมะแต่ต้องเรียนคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นที่ฟุกุชิมะเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยประมาณ10กว่าปีละ แล้วญี่ปุ่นเนี่ยก่อนที่เขาจะปล่อยน้ำลงคือภาพที่เราเห็นแล้วก็เผยแพร่กันเยอะๆในคลิปในไลน์ในอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับที่เห็นปลาตายกันบนผิวน้ำเยอะแยะเนี่ย อันนั้นไม่ใช่ภาพจริงนะ
ครับ
ไม่เป็นข่าวปล่อยข่าวปลอมเพราะว่าถ้าปล่อยแล้วปลาตายเยอะขนาดนั้นเป็นเรื่องใหญ่ของญี่ปุ่นแน่เพราะญี่ปุ่นทานปลาดิบเยอะน้ำที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาปล่อยลงไปเนี่ยมันเป็นน้ำซึ่งบำบัดแล้วต้องเน้นคำว่าบำบัดแล้ว
ฮะ
และผ่านการบำบัดและการเก็บเนี่ยมาเป็น10ปี
ครับ
คือสารยูเรเนียมที่อยู่ในน้ำซึ่งปนเปื้อนอยู่ในโรงไฟฟ้าที่ฟุกุชิมะเนี่ย มันอาจจะมีปนเปื้อนอยู่บ้าง
ครับ
หรืออาจจะมีอยู่น้อยหรือมากเนี่ยเราไม่ทราบแต่ว่าพอเขาบำบัดแล้วเนี่ยแล้วเขาเก็บไว้ด้วยนะพี่ตะเกิง
อืม
เก็บไว้10กว่าปีสารยูเรเนียมเนี่ยมันมี สิ่งที่เขาเรียกว่าครึ่งชีวิตของเขาอยู่แล้วมันก็จะมีการคำนวณกันว่าปริมาณมันที่ลดลงครึ่งชีวิตครึ่งชีวิตกี่รอบของครึ่งชีวิตเนี่ย มันถึงจะถือว่าหายไปเป็นศูนย์สลายไปเป็นหมดแล้วซึ่งเขาเนี่ยเก็บไว้เนี่ยเป็นน้ำซึ่งอยู่ในโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะเนี่ยถ้านับตอนที่เกิดแผ่นดินไหวที่ฟุกุชิมะตอนนั้นเนี่ยประมาณปี
ครับ
2554 ใช่ไหมครับจนปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็นเวลา 12 ปี ซึ่งมันผ่านการคำนวณอย่างดีของคนญี่ปุ่นแล้วล่ะเขาถึงได้บำบัดน้ำจนกระทั่งมั่นใจแล้วว่าไม่มีสารตกค้างของกัมมันตภาพรังสีจึงค่อยปล่อยลงสู่ทะเลอันนี้ก็ต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบส่วนภาพที่ไปเผยแพร่กันเยอะๆนั้นเนี่ยมันต้องเป็นข่าวลวงอันนี้ต้องเรียนคือไม่ใช่อยู่ดีเอาน้ำปนเปื้อนไปปล่อยลง
ครับ ครับ
<laughs> คือบางสถานีโทรทัศน์เนี่ยก็เวลาอ่านข่าวเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นน้ำที่ปนเปื้อนสารกัมมันตภาพรังสีอ่านแค่ไม่ได้ต้องบอกว่าเป็นน้ำซึ่งผ่านการบำบัดเรียบร้อยแล้วก่อนจะปล่อยไม่ใช่แค่ปล่อยเฉยๆเขาบำบัดแล้วแล้วเก็บไว้ตั้ง12ปีอ่ะถึงจะปล่อยลงไป
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของญี่ปุ่น ที่เราจะไปเที่ยวกัน
ที่เราจะมีทริปไปฮะ
นะครับซึ่ง เมื่อกี้พูดถึงโกโตะก็จะเป็นทริปสบายๆพอนอนที่โกโตะเสร็จก็บินกลับมา ที่ฟุกุโอกะแล้วก็กลับแต่ต้องเรียนคุณผู้ชมพิจเกิงด้วยว่าโกโตะเนี่ยมันเป็นเกาะซึ่งสำหรับผมนะธรรมชาติมันสวยงามมากแล้วก็
อืม ครับ
ผมมีโอกาสไปเพราะตั้งใจที่ไป survey ที่เกาะนี้เลยเมื่อ2เดือนก่อนเพราะว่าเราอยากจะหาสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งคนไทยยังไม่รู้จักเราก็ถามเพื่อนชาวญี่ปุ่นเพื่อนชาวญี่ปุ่นก็แนะนำว่าหมู่เกาะโกโตะเนี่ย
อืม
ครอบครัวคนญี่ปุ่นเขาชอบไปเที่ยวกันแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยยังไม่ค่อยรู้จัก เราก็เลยไปดูถึงมันสวยงามนะขาไปเราค่อยๆเที่ยวลงไปแล้วขากลับเราก็ขึ้นเครื่องบินกลับมาที่ฟุกุโอกะได้ก็เลยเป็นทริปหนึ่งซึ่งอันนี้อวดคุณผู้ชมได้เลยว่าเป็นทริปที่ไป
ครับ
survey เองด้วยตัวเองแล้วก็เป็นที่ที่สวยงามไม่เหมือนใครแน่ๆนะครับอันนี้คือที่เที่ยวญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าพี่ตะเกิงจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสถานที่เที่ยวเห็นว่าจะไปเที่ยวเทศกาล
ครับ
หน้ากาก
หน้ากากที่เวนิส
ครับ
แล้วก็ทริปเส้นทางสายไหม
ครับ
นะฮะซึ่งปีนี้เราก็จะจัดขึ้นในปลายปีนะฮะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาคุยกันครับ
ครับ
หลายคนคงจะเห็นภาพของนักท่องเที่ยวแต่งชุดแฟนซีสวยงามแล้วก็สวมหน้ากากที่พวกเราไปที่เวนิสต้องซื้อมาเป็น
อ่า บางคนก็ไม่สวมหน้ากากแต่ใช้ถือหน้ากากเอาก็มี
ของที่ระลึก ถื อเฉพาะ
ถือหน้ากากที่มันปิดตรงตา
เพราะนั้นเนี่ยเทศกาลนี้จะจัดขึ้นนะฮะทุกๆเดือนกุมภาพันธ์เราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปอยู่ที่เวนิสเนี่ย2 วัน 2 คืนเพื่อที่จะสัมผัสบรรยากาศของเทศกาลที่ถือได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเทศกาลหนึ่งต้องบอกว่าของโลกนะเพราะว่ามันมีมาเนี่ยเป็นหลายร้อยปีแล้วแล้วก็เทศกาลนี้มันก็พัฒนาการของมันมาเนี่ยยาวนาน
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่ายข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ราคาถุงละ 90 บาทและยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ราคาถุงละ 120 บาทสั่งซื้อได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันในช่วงที่ 2 ของ Top of the World ในวันเสาร์ที่สบายๆนะครับ เราพาไปเที่ยวในที่ต่างๆนะครับพี่ตะเกิง จะสวมหน้ากากแล้ว
The Mask
<laughs> ใส่หน้ากากเข้าหากันที่เวนิส
ที่เวนิสนะฮะคือที่เวนิสเนี่ยมันเป็นทริปที่เราอยากจะจัดมานานหลายปีแล้วก็คือทริปที่เป็นเทศกาลหน้ากากที่เวนิสหลายคนคงจะเห็นภาพของนักท่องเที่ยวแต่งชุดแฟนซีสวยงามแล้วก็สวมหน้ากากที่พวกเราไปที่เวนิสต้องซื้อมาเป็น
บางคนก็ไม่สวมหน้ากากแต่ใช้ถือหน้ากากเอาก็มี
ของที่ระลึก ถือเฉพาะ
ถือหน้ากากที่มันปิดตรงตา
เพราะนั้นเนี่ยเทศกาลนี้จะจัดขึ้นนะฮะทุกๆเดือนกุมภาพันธ์เราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปอยู่ที่เวนิสเนี่ย2 วัน 2 คืนเพื่อที่จะสัมผัสบรรยากาศของเทศกาลที่ถือได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเทศกาลหนึ่งต้องบอกว่าของโลกนะเพราะว่ามันมีมาเนี่ยเป็นหลายร้อยปีแล้วแล้วก็เทศกาลนี้มันก็พัฒนาการของมันมาเนี่ยยาวนาน
ที่เราไม่ได้จัดกันตัวใหญ่เนี่ยเพราะเราไม่ได้เตรียมตัวนานด้วยไงเพราะว่า จะไปนอนในเวนิสเนี่ยหนึ่งข้อจำกัดในเรื่องของที่พัก
ครับ
เพราะเวนิสเนี่ยที่พักจะหาค่อนข้างยาก
ยากยาก
เพราะเป็นเกาะเล็กๆแล้วก็โรงแรมปกติทัวร์ทั่วไปเนี่ยเขาไม่นอนกันในเกาะแต่รอรัวจัดไปเวนิสทุกครั้งเนี่ยเราต้องเข้าไปนอนในเกาะ
ครับ เที่ยวนี้เรานอนที่ฮิลตันนะฮะโรงแรม
นะฮะ
5 ดาวของเวนิสเป็นอาคารสวยงามอยู่ริมแม่น้ำนะฮะ
สองก็คือว่าถ้าไปในช่วงเทศกาลหน้ากากเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่คนก็จะไปเวนิสกันเยอะแยะ
เยอะมาก
โรงแรมยิ่งหายากกว่าเวลาปกติช่วงเทศกาลหน้ากากเนี่ยความต้องการโรงแรมในเวนิสก็ยิ่งเยอะราคาแพงขึ้นทัวร์ทั่วไปก็มักจะไม่จัดกัน
<laughs> ครับ
ส่วนในปีหน้าเนี่ยเรามองไว้ว่าเทศกาลเวนิสเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 27 มกราคมยาวไปจนกระทั่งถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
แต่ประเด็นปัญหาคือว่าปีหน้าเผอิญว่าวันตรุษจีนเนี่ยมันตรงกับวันที่ 10 กุมภาพันธ์พอดี
อ่า
เราก็เกรงว่าถ้าเราไปจัดช่วงต้นกุมภาพันธ์เนี่ยหลายท่านเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะลาญาติผู้ใหญ่หรือลาเจ้าชินใส่เกียง
เจ้า จริงๆอ่ะไหว้เจ้าเนี่ยก็คือเป็นป้ายพกไปไหว้ที่เวนิส
ไม่ได้หรอกเพราะว่าวันตรุษจีนเนี่ยเขาต้องอยู่กับลูกหลานเขาต้อง
<laughs> เป็นวันครอบครัว เป็นวันครอบครัว
ให้อั่งเปาต้องอะไรต่ออะไรกันเราก็เลยเห็นว่าเทศกาลเวนิสเนี่ยมันจัดในวันที่เริ่มวันที่ 27 เราก็เลยว่าเราจัดทัวร์ไปเที่ยวที่อิตาลีเนี่ยในช่วงครึ่งหลังของเดือนมกราคมนะครับโดยที่เราจะบินเนี่ยเริ่มต้นไปเที่ยวที่อื่นก่อน
ครับ ครับ
ไปลงที่โรมแล้วก็ค่อยไล่เที่ยวจากโรมเนี่ยขึ้นไปจนกระทั่งไปที่เวนิสแล้วก็ไปจบทริปเนี่ยคือไปอยู่ที่เวนิส2คืนในช่วงเทศกาลหน้ากากพอดีเพื่อให้คุณผู้ชมได้ไปเห็นบรรยากาศตอนเริ่มต้นเรียกได้เป็น
ครับ
pre-opening ของเทศกาลหน้ากากก่อนที่จะกลับมาจบทริปที่มิลานให้ได้ช้อปปิ้งซื้อของกันอย่างจุใจที่มิลานก่อนกลับบ้าน
ครับ ซึ่งเที่ยวนี้เนี่ยเราจะไปนอนที่โรมเนี่ยนะฮะหลายคืนหน่อยหนึ่งแล้วก็จะเป็นการจัดเที่ยวโรมแบบเจาะลึกคือพูดง่ายๆว่าโรมเนี่ยหลายท่านไปอาจจะสองจิตสองใจจะไปช้อปปิ้งนะแต่ว่าเที่ยวนี้เราจะนอนที่โรมเนี่ย2-3 คืนก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสสัมผัสโรมเนี่ยแบบเจาะลึกมากขึ้นหลายท่านไปโรมมาบ่อยครั้งนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ค่อยที่จะแบบเที่ยวโรมแบบเหมือนสมัยโบราณแต่เที่ยวนี้เราจะจัดให้และเราก็จะไปนอนที่โดโลไมต์นะฮะโดโลไมต์เนี่ยซึ่งเป็นแถบที่มีความสวยงามแล้วก็มีรีสอร์ทสกีของอิตาลีเนี่ยนะฮะอิตาลีเนี่ยเป็นเมืองที่ ว่าไปแล้วเนี่ยนะเรื่องสกีเขาเนี่ยไม่แพ้ที่ใดในโลกนะแล้วก็โดโลไมต์เนี่ยมันก็สวยงามอยู่แล้วเราก็ไปเที่ยวในช่วงที่หน้าหนาวฟลอเรนซ์แล้วก็เวนิสนะฮะแล้วก็เมืองอื่นๆเราก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวกันในช่วงฤดูหนาว
ครับ
นะฮะอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นฤดูหนาวที่อิตาลีแล้วก็เทศกาลที่คนทั่วโลกเนี่ยอยากจะเห็นก็คือเทศกาลหน้ากากที่เวนิสเราจะพาทุกท่านไปนะครับนั่นก็เป็นทริปหนึ่งนะฮะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาสอบถาม
ครับ
แล้วก็จองได้แต่เนิ่นๆนะฮะที่เราวางแผนล่วงหน้าเนี่ยหลายเดือนเลยนะฮะเพราะว่าถ้าช้ากว่านี้เนี่ยคือทุกอย่างมันขึ้นราคาไอ้ที่ขึ้นราคาไม่เท่าไหร่ของไม่มีด้วย
ครับ
แล้วก็หากท่านใดที่ยังไม่เคยไปเวนิสหรือว่าไปมาแล้วแบบชนิดที่ว่าไปชั่วโมงนึงแล้วก็ข้ามเรือกลับเนี่ยผมแนะนำเที่ยวนี้เราพาทุกท่านนอนที่เวนิส2คืน แล้วก็สัมผัสบรรยากาศที่เป็นเวนิสที่แท้จริงก็คือ บรรยากาศของเทศกาลหน้ากากนะครับ
ครับแล้วก็นั่นเป็นหนึ่งในทริปที่ไปในช่วงฤดูหนาวนะครับอีกทริปหนึ่งที่จะไปในช่วงฤดูหนาวเราต้องบอกว่าเป็นทริป signature หรือทริปที่ Around the World เราชำนาญเลยจริงๆเนี่ยก็คือทริปเส้นทางสายไหมซึ่งเราจะไปเจาะลึกในเส้นทางคือเส้นทางสายไหมเนี่ยนอกจากเป็นเส้นทางการค้ามันยังเป็นเส้นทางเดินทางของอารยธรรมต่างๆเป็นเส้นทางของศึกสงครามต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเส้นทางของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยนะครับเราจะจัดกันในช่วงธันวาคม
ครับ ครับ ธันวาคมนะฮะคือเราออกเดินทางเนี่ยตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคมนะฮะกลับมาถึงประเทศไทยก็ 29 ธันวาเนื่องจากว่าต้องใช้เวลาเดินทางเนี่ย 12-13 วันคือเราบินไปลงซีอานแล้วก็เที่ยวไปจนถึงอุรุมุชีแล้วค่อยบินกลับมาที่ซีอานนะฮะเมืองที่เราจะไปเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่พวกเราไปกันมาเนี่ยจะ10 รอบเลยมั้งจัดทัวร์ไปก็เต็มทุกครั้งนะ
ครับ
ก็คือเมืองเทียนซุยนะครับไปซีอานเนี่ยเราก็จะไปเที่ยวที่สุสานจินซี
ซีอานนี่มันเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางสายไหมเนื่องจากมันเป็นเมืองหลวงโบราณของจีนซึ่งเดิมเมืองจีนเนี่ยเมืองหลวงอยู่ที่ซีอานเนี่ยนานหลายพันปีเลยตั้งแต่ยุคราชวงศ์ถังเมื่อเวลาการเดินทางเริ่มต้นจากจีนเนี่ยก็จะเดินทางออกจากซีอานแล้วก็เดินทางมุ่งไปทางด้านตะวันตก
ครับ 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 ครับเราก็จะเที่ยวซีอานเนี่ยก็จะไปเที่ยวที่สุสานจินซีและที่เนี่ยเราจะให้ทุกท่านได้ชมโชว์2โชว์นะฮะโชว์หนึ่งเนี่ยจะเป็นโชว์เส้นทางสายไหมมันจะอยู่ในเวทีที่เหมือนกับรถไต่ถังอ่ะมันจะเหมือนกับเวทีหมุนหมุนแล้วอยู่บนถังขนาดใหญ่เหมือนถังเหมือนที่เก็บน้ำมันนึกออกไหม
เหมือนหอดูดาวก็ได้พี่กลม
ไม่ มันจะใหญ่ขนาดถังเก็บน้ำมันเลยนะ
ๆเออ
ถ้าคุณขับรถไปที่คลองเตยเนี่ยถ้าคุณเห็นถังอย่างนี้ขึ้นเนี่ย
ครับ
ข้างในอ่ะคือเวที และถังเนี่ยมันจะหมุนไปเรื่อย แล้วเวทีเนี่ยมันจะอยู่รอบถังเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือโชว์เส้นทางสายไหม เสร็จแล้วอีกโชว์หนึ่งเนี่ยเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยในตอนโควิด ก็คือโชว์เนี้ยมันจะอยู่ที่สุสานจินซีเวลาเราเดินออกมาจากทหารดินเผาเนี่ย เราจะเจอโรงละครซึ่งเขาเปิดขึ้นแล้วก็เปิดแสดงแล้ว เป็นการละเล่นการแสดงที่ผู้แสดงทั้งหมดเนี่ย คือหุ่นทหารดินเผาเอาชีวิตหุ่นทหารดินเผาเนี่ยมาเล่นนะฮะ
ครับ
แล้วเราก็จะไปวัดพระถังซัมจั๋งขึ้นเจดีย์ฮานป่าคือปกติไปเนี่ย
เจดีย์
ก็จะมีพวกที่เดินไม่ไหวเนี่ยก็จะไปชมข้างในวัดแต่เที่ยวนี้ เราจะให้ท่านเนี่ยขึ้นเจดีย์เพราะข้างบนเจดีย์เนี่ยเขายังเก็บรักษาคัมภีร์ที่มีมาตั้งแต่สมัยพระถังซัมจั๋งเนี่ยเก็บไว้ข้างบนเลยนะ
ครับ
แต่ต้องเดินขึ้นให้ได้ก็เหมือนกับไปแสวงบุญน่ะนะฮะเที่ยวนี้จะพาไปแล้วก็ไปเมืองเทียนซุยเทียนซุยก็คือภูเขากองฟางซึ่งมีถ้ำพระแกะสลักอยู่นะฮะไมจี้ซานเนี่ยที่นั่นก็อลังการมากเราต้องไปดูวิวัฒนาการของพุทธศิลป์ ของจีนนะฮะว่าเป็นมาอย่างไรหลังจากนั้นเราก็จะไปที่หลานโจวหลานโจวก็จะมีเกี่ยวกับพระถังซัมจั๋ง
ครับ
นะครับไปจางเย่ภูเขาสายรุ้งอันเนี้ยฮิตที่สุดละสำหรับการท่องเที่ยวสมัยใหม่นะไปเที่ยวภูเขาสายรุ้งแล้วก็ไปเจียยู่กวานนะฮะซึ่งเป็นด่านสุดท้ายปลายทางของกำแพงเมืองจีนที่อยู่ในกลางทะเลทรายแล้วก็ไปตุนหวงไปชมรูปปั้นมาโคโปโลหลากหลายเลยซึ่งยืนยันว่ามาโคโปโลได้มาถึงนะเรื่องราวของเจงกิสข่านบูเช็คเทียนตุนหวงเนี่ยเราก็จะไปถ้ำโม่เก่าซึ่งถือได้ว่าเป็น ถ้ำศิลปะที่สมบูรณ์ที่สุดบนเส้นทางสายไหมและเราก็จะไปเมืองทูฟานหรือว่าโทลุฟานซึ่งเป็นเมืองของพี่น้องชาวมุสลิมที่ซินเกียงนะฮะที่นั่นเนี่ยเราก็จะไปตามรอยของนิยายไซอิ๋วนะแล้วก็ไปที่อุรุมุฉีไปดูพิพิธภัณฑ์หลังจากนั้นก็บินกลับมาที่ซีอานอีกทีหนึ่งนะครับทริปนี้เนี่ย เราไปหน้าหนาว
ครับ
เราก็จะเห็นหิมะในทะเลทราย
อ่า เดี๋ยวผมจะบอกพี่เดเกิร์ว่าทริปนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนมหัศจรรย์กลางท้องทะเลทรายเลยเพราะว่า
<laughs>
มันจะเป็นอะไรที่แปลกตาคือเราจะเห็นหิมะกลางทะเลทรายมันจะเป็นภาพที่สวยงามแปลกตา
ที่สวยอีกแบบหนึ่ง
คือหิมะกับทะเลทรายซึ่งปกติเรามักจะไม่เห็นของสองสิ่งนี้อยู่ด้วยกันนะครับก็จะเป็นในช่วงฤดูหนาวซึ่งก็จะแปลกกว่าทริปอื่นๆนะครับที่ต้องเรียนคุณผู้ชมที่สนใจเรื่องของประวัติศาสตร์ของจีนเนี่ยในเส้นทางนี้ส่วนใหญ่ที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสมัยราชวงศ์ถังเพราะว่าสมัยราชวงศ์ถังเนี่ยมีการเผยแผ่ศาสนาและขยายอาณาเขตของแผ่นดินของราชวงศ์ถังเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ขยับออกไปทางตะวันตกไปไกลเลยจนกระทั่งถึงอุรุมุฉีทีนี้เวลาเขาเผยแผ่ศาสนาออกไปเผยแผ่อิทธิพลออกไปแต่ละที่เนี่ยเพื่อให้เห็นว่าราชวงศ์ถังเผยแผ่ถึงตรงนี้แล้วนะพอไปถึงที่ไหนเนี่ยเขาก็จะสร้างวัดให้ยิ่งใหญ่ให้สวยงามตรงนั้นแล้วก็รวมถึงเส้นทางการเดินทางของพระถังซัมจั๋งซึ่ง
ครับ ครับ
เดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกจากชมพูทวีปหรือที่อินเดียเนี่ยก็ผ่านเส้นทางนี้ทีนี้พระถังซัมจั๋งเนี่ยก็ออกเดินทางในช่วง
ครับ
สมัยของต้นราชวงศ์ถังก็คือในช่วงประมาณจักรพรรดิองค์ที่2องค์ที่3ฮ่องเต้องค์ที่2องค์ที่3ของราชวงศ์ถังเนี่ยนะครับถังไท่จงกับถังเกาจงเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวของสองจักรพรรดิซึ่งบูเช็กเทียนเนี่ยท่านเป็นจักรพรรดินีองค์แรกและองค์เดียวของจีนแล้วเนี่ยยังเป็นมเหสีเนี่ยของฮ่องเต้องค์พ่อ
ครับ ครับ
เราพอถึงองค์ลูกเนี่ยบูเช็กเทียนก็ไปบวชชีแล้วลูกก็ไปสึกชีออกมาเป็นมเหสีอีกเนี่ยนะครับแล้วก็หนึ่งบูเช็กเทียนก็เป็นหนึ่งในหญิงงามของ
ครับ
ของประวัติศาสตร์จีน แล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีความเก่งความรู้ความสามารถ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่นำพระพุทธศาสนาเนี่ยให้ไปเป็น ศาสนาประจำชาติของจีน
ครับ
แล้วก็พอถึงรัชสมัยของปูเชกเทียนเนี่ยท่านก็ทำความเจริญไว้เยอะมากนะครับ รวมถึงการเผยแผ่พุทธศาสนา การเผยแผ่อิทธิพลทางด้านการเมืองการปกครองและการเศรษฐกิจเนี่ยไปตามเส้นทางสายไหม เพราะพระพุทธรูปที่ไปทางเส้นทางเส้นนั้นเนี่ยพระรูปก็จะหน้าหวานนิดนึง เพราะว่าจะเป็นพระพุทธรูปที่ปั้นในสมัยซึ่งประมุขของ ประเทศเนี่ยเป็นผู้หญิงหลายคนก็จะบอกว่าหน้าของพระพุทธรูปเนี่ยจะละม้ายคล้ายผู้หญิงหรือคล้ายๆกับปูเชกเทียน
ครับ
แต่สาเหตุหนึ่งก็คือว่าเมื่อ
ครับ
<coughs> ไปเป็นกุศโลบายทางการปกครองอย่างหนึ่ง เมื่อเผยแพร่อิทธิพลไปถึงที่นี่ก็สร้างวัดที่นี่ให้เห็นว่าฉันมาปกครองที่นี่แล้วนะ ที่นี่คือดินแดนของฉัน ไปเดินตามเส้นเนี่ยมันจะสนุก เพราะว่ามันได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของบูเชกเทียน
ครับ
ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของพระถังซัมจั๋งว่าเดินทางมาจำวัดอยู่ที่นี่กี่ปี
ครับ
นะครับ
คือไปเส้นทางสายไหมเนี่ยนอกจากเรื่องราวของประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะเราก็จะเห็น แผ่นดินจีน ที่กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย1 ใน 4ของแผ่นดินจีนก็คือซินเกียงนะซึ่งซินเกียงเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะแห้งแล้ง แต่เราจะเห็นความมหัศจรรย์ของประเทศจีนไปดูว่าบ้านเมืองที่เขาอยู่มา 3,000 ปี 2,000 ปีเมืองที่ถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยฮั่นทุกวันนี้ยังอยู่แล้วก็ชนเผ่าต่างๆเขาอยู่กันได้ไงในแผ่นดินที่มันแห้งแล้งเราก็จะเห็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ของจีนปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงทุ่งกังหันลมนะซึ่งมีหมื่นๆต้นเทคโนโลยีต่างๆการขุดเจาะภูเขาการใช้ชีวิตอยู่ในทะเลทรายเราจะได้เห็นสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้การท่องเที่ยวเส้นทางสายไหมเนี่ย
กังหัน
มันสนุก
ครับ
คือมันผสมผสานตั้งแต่โลกเมื่อ 3,000 ปีที่แล้วมาจนถึงโลกปัจจุบันนะฮะเพราะนั้น
ครับ
12 วันเต็มๆบนเส้นทางสายไหมเนี่ยในส่วนของประเทศจีน 4,000 กิโลเมตรเนี่ย ท่านจะไม่เบื่อเลยถึงแม้ว่าเราจะไปในช่วงหน้าหนาวถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่มีกิจกรรมอะไรมากมาย แต่ตลอดระยะเวลาที่พวกเราจัดเส้นนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าผู้เดินทางไปกับเราเนี่ยเพลิดเพลินกับสิ่งที่ได้เห็นทั้งเก่าใหม่และที่มันล้ำยุค
ครับแล้วโรงแรมที่พักเนี่ยใหญ่โตทันสมัยมาก คือต้องบอกว่าโรงแรมในเส้นทางสายไหมเป็นโรงแรมที่หรูหรา5ดาวของจริงอ่ะเราก็จะห้องพักก็จะใหญ่
ครับเขาสร้างใหม่ๆอยู่เรื่อยนะฮะอาหารการกินก็ไม่น่าห่วงนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่มันห่างไกลทุรกันดารแต่ว่าด้วยยุคสมัยแล้วก็การท่องเที่ยวที่มันพัฒนาขึ้นเนี่ย
ใหม่ นะ
จีน สร้างสิ่งต่างๆรองรับให้เราเนี่ยได้เดินทางอย่างพึงพอใจ
ต้องบอกคุณผู้ชมเป็นทริปที่หนึ่งในทริปประเทศจีนที่ยาวเราเดินทางกันเนี่ยหลายพันกิโลนะครับแต่ค่อยๆเดินทางแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเรามีอิทธิฤทธิ์มากกว่าพระถังซัมจั๋งนะพระถังซัมจั๋งเนี่ยใช้เวลาเดินทางในเส้นทางเนี่ยหลายสิบปี
4,000 กิโลเมตร
แต่เราคณะ Around the World เนี่ยเราจะเดินทางในเส้นทางนี้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 14 วัน 12 คืน
คือไปเห็นความมหัศจรรย์อีกครึ่งหนึ่งของประเทศจีนนะก็ถือได้ว่าท่านใดที่อาจจะเคยไปเที่ยวเมืองอื่นๆมาแล้วที่เน้นความสวยงามนะเราไปพบกับความสวยงามท่ามกลางความแห้งแล้งซึ่งก็ไม่แห้งแล้ง
ครับ ครับ
แต่เห็นสิ่งมหัศจรรย์เยอะแยะไปหมดผมยังจำได้เลย หนังสือพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระเทพนะมุ่งไกลในรอยทรายเนี่ย
ครับ
ภาพหน้าปกเนี่ย คือสมเด็จพระเทพเนี่ยยืนอยู่บนกำแพงด่านเจียยู่กวาน ที่ปลายเส้นทางสายไหมปลายกำแพงเมืองจีน
ครับ
เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยก็เสด็จบ่อยนะ
ครับ
เราก็จะไปตามเส้นทางที่พระองค์ท่านเสด็จนั่นแหละ
ครับ
นะฮะ
นะครับก็เป็นทริปไฮไลท์ของเราในช่วงนี้นะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยเรากลับมาเรามาพูดคุยกันต่อแล้วก็มาพากันเที่ยวกันต่อในวันสบายๆวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมกับพี่ตะเกิดขออนุญาตลาผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ